ช้างมาใส่กล่องให้แม่แหม่มหน่อยครับ ว้าว ตบมือ Very
Good.
รอก่อน น้องอลัน เอาแพะมาใส่กล่องให้แม่แหม่มหน่อยครับ ว้าว ว้าว Very
Good.
ตบมือ น้องอลัน เอาวัว วัว มาใส่กล่องให้แม่แหม่มหน่อย Very
Good.
ตบมือ น้องอลัน เอาลิง มาใส่กล่องให้แม่แหม่มหน่อย
ลิง
ครับผม เยี่ยม Very ตบมือ น้องอลัน เอาฮิปโป มาใส่กล่องให้แม่แหม่มหน่อย Very
Good.
ตบมือ น้องอลัน เอาไอ้เป็ด ไอ้เป็ดมาใส่กล่องให้แม่แหม่มหน่อย ไอ้เป็ดอยู่ไหนนะ ว้าว Very
Good.
เก่งมากเลย น้องอลัน เอาเสือ เสือตัวไหน มาใส่กล่องให้หน่อย เก่งมากเลย น้องอลัน เอาสิงโต สิงโตใส่กล่องให้แม่แหม่มหน่อย Very
Good.
ตบมือ น้องอลัน เอาหมู ไอ้หมู ใส่กล่องให้แม่แหม่มหน่อย เก่งมาก น้องอลัน เอาไอ้หมี มาใส่กล่องให้แม่แหม่มหน่อย เก่งมากเลย น้องอลัน เอาแพะ มาใส่กล่องให้แม่แหม่มหน่อย น้องอลัน เอาแพนด้า มาใส่กล่องให้แม่แหม่มหน่อย ตัวสุดท้าย เอาเสือ ใส่กล่องให้แม่แหม่มหน่อย น้องอลันขอบคุณครับ ตบมือ เอาบอลด้วยเหรอลูก ไปเอาตุ๊กตาไอ้หมี ตุ๊กตาไอ้หมีด้วยนะลูกนะ เอาตุ๊กตาไอ้หมีมาใส่กล่องให้แม่แหม่มหน่อย ว้าว เก่งจังเลย เหลือตัวสุดท้ายตุ๊กตาไอ้หมา ตุ๊กตาไอ้หมามาใส่กล่องให้แม่แหม่มหน่อย Very good ตบมือ เก่งมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน เอาอะไรลูก
เอารถเกรดเหรอ
เอารถเกรดมาใส่กล่องให้แม่แหม่มหน่อย โอเค แล้วไปเอารถโมะปูนมาใส่กล่องให้แม่แหม่มด้วยนะ
โอ้ โมะปูน
ว้าว เก่งจังเลย ไปเอาเครื่องบินมาใส่กล่องให้แม่แหม่มหน่อย ว้าว ว้าว เก่งมากๆ เลย ใส่กล่องอยู่ไหน กล่องอยู่ไหน และสุดท้าย ไปเอารถดับเพลิงมาใส่กล่องให้แม่แหม่มหน่อย รีบๆ ใส่กล่องให้แม่แหม่มหน่อย ตบมือ อ่ะ น้องอลันขอบคุณครับก่อน เก่งมาก
ตบมือ อ่ะ บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บๆ ก่อน
บ๊ายบายเลย บ๊ายบายกล้องเลย บ๊ายบาย
น้องอลัน กล้องเลย จุ๊บๆ ก่อน
จุ๊บๆ ด้วย โอ้